สวัสดีครับผมจะมาพูดถึงเกม เดเอฟแอล ซูเปอร์คัพเมื่อคืนนะครับเป็นเสือเหลืองนะครับบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเสือใต้ครับบาเยิร์นมิวนิกครับแต่เป็นดอร์ทมุนด์ครับที่พ่ายให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับโดยประตูขึ้นนำนะครับเป็นของบาเยิร์นมิวนิกก่อนนะครับโดยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับโขกเข้าไปนะครับจากการเปิดข้างเข้ามานะครับแล้วก็ตามด้วยลูกที่สองนะครับก็เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับเหมือนจะไขว้นะครับเหมือนจะไขว้โดนครับแต่ไม่โดนครับเลยบอลเลยมาถึงโทมัสมูลเลอร์นะครับแล้วก็ซ้ำเข้าไปนะครับเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับแต่เจ้าบ้านก็ยังมีความหวังครับโดยนาทีที่หกสิบกว่านะครับเอ่อ มาโก้ร้อยนะครับมาปั่นนะครับมาปั่นโค้งๆนะครับปั่นขวาเข้านะครับเริ่มมีกำลังใจขึ้นมานะครับแต่ก็ยังไล่ไม่จนครับไล่ไม่ทันครับโดยเลวานดอฟสกี้ครับก็บวกประตูที่สามเข้าไปนะครับในนาทีที่เจ็ดสิบกว่าครับผมโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็ซัดเข้าไปครับตรงเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับโดยทำให้ บาเยิร์นมิวนิกนะครับคว้าแชมป์นะครับในในรายการนี้ไปนะครับ เราก็ต้องยินดีกับบาเยิร์นมิวนิกครับแล้วก็ต้องดูฟอร์มของทั้งคู่ต่อไปนะครับในเกมบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ